สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและน้องๆทุกคนค่ะ พบกับครูปูในรายการภาษาไทยไม่จำกัด รายการที่จะพาน้องๆไปเรียนรู้ภาษาไทย ผ่านเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจ เพราะภาษาไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหนังสือ หรือในห้องเรียนเท่านั้น แต่ภาษาไทยอยู่รอบๆตัวเราค่ะ และในวันนี้นะคะ ครูปูก็จะพาน้องๆไปเรียนรู้ภาษาไทย ผ่านการท่องเที่ยวที่จังหวัดหนึ่งในประเทศไทยค่ะ ครูปูบอกใบ้ให้ว่าจังหวัดนี้นะคะ เป็นจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะตัวที่ สี่สิบ ของไทย นั่นก็คือตัวสอนั่นเองค่ะ บอกใบ้เพิ่มเติมนะคะ จังหวัดนี้เคยเป็นอาณาจักรแห่งแรกของประเทศไทย และมีพ่อขุนรามคำแหง เป็นกษัตริย์ผู้ประดิษฐ์อักษรไทย นั่นก็คือจังหวัดสุโขทัยค่ะ น้องๆ คะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ภาษาไทยผ่านเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับจังหวัดสุโขทัย วันนี้ครูปูก็มีคำใหม่จากพจนานุกรมคำใหม่ของราชบัณฑิตยสภาที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะสอเสือมาฝากน้องๆ ค่ะ นั่นก็คือคำว่าสปอร์ตค่ะ สปอร์ตใช้เป็นคำกริยา มีความหมายว่ามีใจกว้าง ไม่คิดเล็กคิดน้อยเรื่องเงินทอง ตัวอย่างเช่น เจ้าของบ้านสปอร์ตมาก ให้เราเข้ามาอยู่ก่อนโดยไม่ต้องจ่ายค่าเช่าล่วงหน้า ซึ่งคำว่าสปอร์ตก็เป็นคำยืมมาจากภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ น้องๆ คะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ภาษาไทย ผ่านเรื่องราวเกี่ยวกับจังหวัดสุโขทัย ครูปูจะพาน้องๆ ไปดูเครื่องปั้นดินเผา และวิธีการปั้นดินเผาแบบดั้งเดิมที่จังหวัดสุโขทัย แต่เช่นเดิมนะคะ ครูปูมีคำถาม สาม ข้อมาเป็นเป้าหมายในการดูและฟัง เรามาดูคำถามด้วยกันเลยค่ะ คำถามข้อที่หนึ่ง วิทยาลัยใต้ถุนบ้านคืออะไร คำถามข้อที่สอง หม้อกรันคืออะไร และคำถามข้อที่สาม เพราะเหตุใดน้ำในหม้อกรันจึงเย็นกว่าหม้อดินทั่วๆไป น้องๆ คะ ตั้งใจดูและฟัง เราจะไปหาคำตอบด้วยกันในรายการทุกทิศทั่วไทยค่ะ
คุณผู้ชมคะยายโถมค่ะถือว่าเป็นคนเดียวค่ะที่ยังอนุรักษ์การทำเครื่องปั้นดินเผาแบบดั้งเดิมอยู่ค่ะซึ่งปัจจุบันนี้นะคะเขาได้พัฒนาการทำค่ะเป็นเครื่องจักรหมดแล้วค่ะแต่ยายโถมนะคะก็ยังใช้การทำแบบมือเนี่ยแหละค่ะในการหมุนนะคะแล้วก็ทำเครื่องปั้นดินเผาขึ้นมาค่ะซึ่งที่นี่นะคะก็เปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยนะคะผู้ที่สนใจก็สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้วิธีการทำได้ค่ะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวิทยาลัยใต้ถุนบ้านค่ะส่วนผลิตภัณฑ์ที่ยายโถมทำนะคะก็จะเป็นหม้อกลั่นค่ะซึ่งตรงนี้นะคะก็มีจุดเด่นอยู่ที่รูปทรงคล้ายกับลูกจันทร์ค่ะวิธีการทำก็ค่อนข้างละเอียดแล้วก็ปราณีตค่ะซึ่งก็มีราคาขายอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทค่ะ แม่ยายโถมเรือนอินปราชญ์ชาวบ้านตำบลทุ่งหลวงอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยมีอายุกว่า เจ็ดสิบ ปีแล้ว แต่ด้วยใจรักงานปั้นดินเผาจึงอยากจะอนุรักษ์และถ่ายทอดให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้สานต่อ จึงเปิดใต้ถุนบ้านและบริเวณบ้านของตัวเอง เป็นแหล่งเรียนรู้การปั้นดินเผา จนได้รับขนานนามว่าวิทยาลัยใต้ถุนบ้านค่ะ
ก็เห็นแม่ทำนาทำก็เราก็จำไว้ในสมองนี่ไง ก็เอามาทำเองมาพัฒนาตัวเองไง แต่ก่อนแม่ทำ นานขึ้นนะขึ้นแม่เสียแล้วก็เราก็มาทำ ทำได้ทุกอย่างแหละแต่แบบว่ามันแตะกอนมันตีกัน มันถูกลูกก็ห้าบาทสิบบาทแล้ว
เดิมยายโถมปั้นดินเผาเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งหม้อ เตา และโอ่งน้ำ แต่ปัจจุบันนำมาต่อยอดเป็นสินค้า โดยมีราคาขายตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหมื่นบาท โดยเฉพาะการผลิตหม้อกรัน ซึ่งเป็นหม้อน้ำสมัยโบราณ ผลิตด้วยวิธีการนำดินเหนียวผสมกับทราย ในอัตราส่วนค่อนข้างสูง เพื่อช่วยคายน้ำ จึงทำให้น้ำในหม้อกรันมีความเย็นกว่าหม้อดินทั่วไป มีเอกลักษณ์และรูปทรงที่โดดเด่นพร้อมทั้งนำตัวอุมาติดกับตัวหม้อ และพิมพ์ลายเพื่อความสวยงามค่ะ
บารมี ทำให้มีกินมีใช้ ลูกมันทำให้ อยู่เย็นเป็นสุขใสน้ำมันจะเย็น ฐานมันนี่ก็ให้รักฐานแน่นหนา มันเหมาะกันกันโรคกันภัย
ส่วนวัสดุจะใช้ดินเหนียวและทรายผสมกันโดยไม่ต้องไปหาซื้อ เพราะขุดได้จากที่นารอบหมู่บ้าน โดยนำดินเหนียวมาแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืน จากนั้นนำดินเหนียวมานวด แล้วจึงนำดินที่นวดแล้วมาปั้น วิธีการปั้นเริ่มจากการตี การขึ้นรูปด้วยแป้นหมุนแบบดั้งเดิม และการปั้นด้วยมือ ซึ่งจะต้องหล่อน้ำระหว่างการปั้น กว่าจะได้หม้อกรันมาแต่ละลูกต้องใช้เวลาประมาณสามวันค่ะ บ้านทุ่งหลวงเป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่มีชื่อเสียงในการทำเครื่องปั้นดินเผา โดยมีการพัฒนารูปแบบให้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟฉลุ รูปปั้น ชุดหม้อดินเผา ชุดเตาย่างหมูกระทะดินเผา จนกลายเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายค่ะ ปัจจุบันชาวบ้านได้จัดตั้งกลุ่มเป็นกลุ่มเครื่องปั้นดินเผาบ้านทุ่งหลวง มีสมาชิกกว่า สามสิบ ครัวเรือน โดยแต่ละครัวเรือนสามารถผลิตได้เดือนละไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ชิ้น นอกจากนี้ยังถ่ายทอดให้เยาวชนรุ่นใหม่ได้สานต่อการทำเครื่องปั้นดินเผา เพื่อเป็นอาชีพเสริมด้วยค่ะ
ตอนนี้ตั้งแต่ โรคโควิดเข้ามาเนี่ยนะครับเนาะก็ เยาวชนนะครับซึ่งไปทำงานที่กรุงเทพก็จะกลับมามาฟื้น ฟื้นฟูความรู้แล้วก็เข้ามาช่วยเหลือพ่อแม่นะครับในการผลิตเครื่องปั้นดินเผา นะครับเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับ ครอบครัวนะครับ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวในชุมชนจะได้ร่วมฝึกการปั้นดินเผาด้วย อย่างวันนี้ดิฉันได้ฝึกการปั้นกระถางใส่ต้นไม้ เมื่อปั้นเสร็จก็สามารถเขียนตัวอักษร หรือจะวาดภาพเพิ่มความสวยงามได้เช่นกัน จากนั้นทางสมาชิกกลุ่มจะนำกระถางที่ปั้นไปเผา ซึ่งจะต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นทางกลุ่มจะจัดส่งให้กับนักท่องเที่ยวภายหลังสำหรับเป็นของที่ระลึกค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ หลังจากดูรายการทุกทิศทั่วไทย เราก็ได้ไปเรียนรู้วิธีการปั้นดินเผาบ้านทุ่งหลวงที่จังหวัดสุโขทัยกันมาแล้วนะคะ และจากคำถามสามข้อได้คำตอบกันไหมคะ เรามาดูเฉลยด้วยกันเลยค่ะ คำถามข้อที่หนึ่ง วิทยาลัยใต้ถุนบ้านคืออะไร คำตอบก็คือแหล่งการเรียนรู้การปั้นดินเผาที่อยู่ใต้ถุนบ้านและบริเวณบ้านของยายถมค่ะ คำถามข้อที่สอง หม้อกรันคืออะไร คำตอบก็คือหม้อน้ำของสุโขทัยสมัยโบราณ ซึ่งผลิตด้วยการปั้นดินเหนียวผสมกับทรายค่ะ และคำถามข้อที่สาม เพราะเหตุใดน้ำในหม้อกรันจึงเย็นกว่าในหม้อดินทั่วไป คำตอบก็คือ เพราะใช้ดินเหนียวผสมกับทรายในอัตราส่วนที่สูง เพื่อให้ช่วยคลายน้ำจึงทำให้น้ำเย็นกว่าน้ำในหม้อดินทั่วไปค่ะ น้องๆ คะ อาณาจักรสุโขทัยก็เป็นต้นกำเนิดของลายสือไทย โดยมีพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นผู้ประดิษฐ์อักษรไทยในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ค่ะ นี่ก็เป็นต้นกำเนิดของตัวอักษรไทยและคำไทยต่างๆนะคะ แต่ในปัจจุบันนะคะ วิทยาการต่างๆเข้ามามากมาย เราก็ได้รับคำยืมจากภาษาต่างประเทศมาใช้ปะปนกับภาษาไทยด้วยค่ะวันนี้นะคะ ครูปูก็จะมีหลักสังเกตคำไทยแท้มาฝากน้องๆ แต่จะเป็นอะไรบ้างนั้นเรามาดูด้วยกันเลยค่ะ หลักสังเกตข้อที่หนึ่งนะคะคำไทยแท้มักจะเป็นคำพยางค์เดียวหรือที่เราเรียกว่าภาษาคำโดดค่ะซึ่งเป็นคำที่มีความหมายสมบูรณ์ในตัวเองตัวอย่างเช่นคิ้วบ้านดาวแม่หนึ่งสวยค่ะ อีกหนึ่งหลักสังเกตนะคะคำไทยแท้มักจะสะกดตรงตามมาตราตัวอย่างเช่นนะคะคำว่าเก่งเห็นผักมดนกกบค่ะ หลักสังเกตข้อที่สามนะคะคำไทยแท้มีเสียงวรรณยุกต์ค่ะตัวอย่างเช่นปาป่าป้าน้องๆสังเกตนะคะว่าถ้าคำใดมีเสียงวรรณยุกต์ต่างกันความหมายก็จะต่างกันค่ะ และหลักสังเกตข้อสุดท้ายนะคะข้อที่สี่คำไทยแท้มักจะไม่มีตัวการันค่ะดังนั้นถ้าน้องๆเห็นคำไหนมีตัวการันให้สันนิษฐานเลยว่าเป็นคำยืมมาจากภาษาต่างประเทศเช่นภาษาบาลีสันสกฤตหรือภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ น้องๆ คะ หลักสังเกตทั้งสี่ข้อนี้นะคะก็เป็นหลักสังเกตคำไทยแท้เบื้องต้นที่น้องๆ สามารถนำไปใช้สังเกตคำไทยแท้ที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันได้ค่ะพร้อมทั้งนำไปเป็นข้อสันนิษฐานว่าคำใดที่เรายืมมาจากภาษาต่างประเทศนั่นเองค่ะ และเพื่อเป็นการทดสอบความเข้าใจนะคะครูปูก็มีเกมมาให้น้องๆ หาคำไทยแท้ค่ะโดยจะให้น้องๆ เลือกคำจากคำที่กำหนดให้ว่าคำใดเป็นคำไทยแท้เรามาดูด้วยกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งตะวันอาทิตย์ทินกร คำใดเป็นคำไทยแท้คะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก คำตอบก็คือคำว่าตะวันค่ะหลักสังเกตคือสะกดตรงตามมาตราและไม่มีตัวการันส่วนคำว่าอาทิตย์และทินกรเป็นคำยืมมาจากภาษาบาลีสันสกฤตค่ะ ข้อที่สองบุษบาบุปผาดอกไม้ น้องๆ คะคำใดเป็นคำไทยแท้คะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก คำตอบก็คือคำว่าดอกไม้ค่ะ หลักสังเกตก็คือสะกดตรงตามมาตราส่วนบุษบาและบุปผาเป็นคำยืมมาจากภาษาบาลีสันสกฤตค่ะ และข้อที่สาม เก่งฉลาดอัจฉริยะ น้องๆ คะคำใดเป็นคำไทยแท้คะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก คำตอบก็คือคำว่าเก่งค่ะหลักสังเกตก็คือสะกดตรงตามมาตราเป็นคำโดดก็คือเป็นคำพยางค์เดียวค่ะส่วนคำว่าฉลาดเป็นคำยืมมาจากภาษาเขมรและคำว่าอัจฉริยะเป็นคำยืมมาจากภาษาบาลีค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆตอบกันถูกต้องไหมคะเราก็ได้ไปเรียนรู้เรื่องหลักสังเกตคำไทยแท้กันมาแล้วนะคะและตอนนี้ครูปูก็จะพาน้องๆไปดูทองโบราณสุโขทัยค่ะเราจะไปดูด้วยกันในรายการทีวีชุมชนค่ะ
ในเรื่องของงานเกี่ยวกับ ทองสุโขทัยหรือศรีสัชนาลัยเนี่ย ในส่วนของงานเครื่องประดับเนี่ยผมก็มีความภูมิใจอย่างหนึ่งคือมีหลายๆร้านที่ทำในแนวเดียวกันเนี่ยฮะ
คือมันสูงค่าไปแล้วสูงค่าด้วยหนึ่งแนวคิดสองสูงค่าด้วยวัตถุดิบบวกกับสถานที่บวกกับเทคนิคฝีมือของช่างทองมันทำให้คุณค่างานตรงนี้มันกลายเป็น เป็นหนึ่งในขั้นตอนที่สำคัญนะครับเพราะว่าเราต้องการคงเปอร์เซ็นต์ทองหมายความว่าความเชื่อมั่นนะครับ เพราะฉะนั้นการหลอมทองเป็นอันหนึ่งที่ต้องให้เจ้าของร้านหลอม คุณลุงปั้นนะฮะคุณลุงปั้นเขาเหินเป็นเป็นคุณพ่อของคุณปาโมงนะครับ ทำหน้าที่หลอมทองนะครับการหลอมทองตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ เจ้าของหลอมเลยเนื่องจากว่าเป็นขั้นตอนที่จะควบคุมเปอร์เซ็นต์ทองนะครับเป็นขั้นตอนที่เราจะแปลสภาพจากก้อนเป็นน้ำแล้วเทให้ให้ช่างได้ทำงานเพราะฉะนั้นทุกอย่างงานที่ช่างจะขึ้นทางลุงปั้นต้องทราบว่าขึ้นงานชิ้นไหนถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยในการเบิกทองขอดูแบบได้นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นการเตรียมงานเบื้องต้นเลยที่ต้องมีความเข้าใจ ทองที่ใช้เป็นทองทองแท่งนะครับ ก้อนละหนึ่งกิโลกรัมนะฮะ เปอร์เซ็นต์ทองเป็นเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับเราใช้อันนั้นทำงานเลยนะครับเราไม่มีการผสมอะไรเราแค่ทำหน้าที่แปลค่า จากแปลสภาพมันให้ให้พร้อมสำหรับทำงาน คนที่เริ่มทำทองนะครับรุ่นแรกเลยคือ ตาเชื้อวงใหญ่นะครับเป็นคุณพ่อของคุณสมสมัยเขาเหินนะครับ
ตอนนั้นก็เลี้ยงลูกฮะก็ ก็เลยไม่มีอาชีพอะเนาะ ก็นั่งดูคุณพ่อไป ก็อยากจะทำฮะ พอทำไปก็ก็ทำได้ ทำได้ก็เป็นอาชีพที่ดีอยู่กับบ้านนะเนาะก็เลี้ยงลูกไปแล้วก็ทำไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทายาทคนที่สามนะคะ เขาก็ช่วยงานดีแล้วเขาเป็นคนใจดี ลูกน้องรักทุกคนช่วยเหลือทุกคน
ผมปราโมทเขาเหินครับ เป็นทายาทของครูช่างสมสมัยเขาเหินครับ ที่ดูแลก็คือส่วนของโรงงานครับในในภาคการผลิตทั้งหมดเลยฮะ ดูแลตั้งแต่ เริ่มต้นกระบวนการผลิตคือตั้งแต่เป็น เป็นทองทองแท่งมาเลยฮะจนจนจบ วาง ขายได้เลย คือทั้งกระบวนการผลิตเลย ออกแบบด้วยครับฮะออกแบบด้วยแล้วก็ดูแลเรื่องวิธีการทำงานด้วย
อันดับแรกเราต้องมองเรื่องของเอ่อช่างด้วย การจะให้ช่างมาจับทอง ช่วงหนึ่งมาจับกระดาษมาจับดินสอ มันก็คงจะไม่ไม่เหมาะมากเมื่อมือยังติดผงทองอยู่ การแยกเป็นงานออกแบบนะครับ ช่วยให้ช่างเนี่ยสามารถทำงานได้เลย คิด ว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรก่อน ที่จะขึ้นทอง สมมุติว่าผมรีดทองมาแผ่นหนึ่งแล้วช่างไปทำเสีย ผมต้องหลอมใหม่ การหลอมใหม่เสียค่าน้ำมัน เสียค่าไฟ แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงในการที่มันจะลวกมือเพิ่ม เพราะฉะนั้น เราตัดพิมพ์กระดาษเพื่อให้ช่างเนี่ย ทำงานได้เลยและจบทีเดียว ไม่ต้องทำงานซ้ำ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ หลังจากดูรายการทีวีชุมชน เราก็ได้ไปเห็นทองสุโขทัยและได้เรียนรู้วิธีทำทองโบราณสุโขทัยกันมาแล้วนะคะ ซึ่งก็จะต้องใช้ความชำนาญ มีประสบการณ์ และใช้ความประณีตมากๆเลยค่ะ น้องๆ คะ ในสำนวนไทยก็มีสำนวนที่มีคำว่าทอง วันนี้ครูปูจะพาน้องๆ ไปรู้จักสำนวน ทองแผ่นเดียวกันค่ะ สำนวนทองแผ่นเดียวกัน มีความหมายว่าเกี่ยวดองกันด้วยการแต่งงานค่ะ น้องๆ คะ สำนวนนี้มีที่มาจากการที่หญิงและชายแต่งงานกัน ก็จะทำให้ครอบครัวของทั้งสองครอบครัวนั้น เกี่ยวดองมีความผูกพันแน่นแฟ้นกันค่ะ โบราณท่านเปรียบเอาไว้ถึงครอบครัวสองครอบครัวที่มีลูก และลูกของสองครอบครัวนี้แต่งงานกัน ก็เหมือนกับการที่เป็นครอบครัวเดียวกัน เกี่ยวดองกันเหมือนกับทองแผ่นเดียวกันนั่นเองค่ะ น้องๆ คะ เราก็ได้ไปรู้จักสำนวนทองแผ่นเดียวกันกันมาแล้วนะคะ และในช่วงฝึกทำข้อสอบโอเน็ตวิชาภาษาไทย วันนี้เป็นข้อสอบโอเน็ตเรื่องคำยืมภาษาต่างประเทศในภาษาไทย เราจะไปดูด้วยกันในข้อสอบโอเน็ตภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ข้อใดไม่มีคำภาษาต่างประเทศ หนึ่ง วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า สอง เพลินชมพฤกษาคชาภาชี สาม อีกบุหงาฝูงปลาราชสีห์ และ สี่ มองดวงจันทร์ที่อยู่ในอัมพร น้องๆ คะ ข้อใดไม่มีคำยืมภาษาต่างประเทศคะ แสดงว่าตัวเลือกนั้นจะต้องเป็นคำไทยแท้ทั้งหมด เราใช้หลักสังเกตคำไทยแท้ในการตัดตัวเลือกได้เลยค่ะ คำไทยแท้มักเป็นคำพยางค์เดียว สะกดตรงตามมาตรา และไม่มีตัวการัน เรามาดูตัวเลือกด้วยกันทีละข้อเลยนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่ง ตรงตามหลักสังเกตคำไทยแท้ทุกคำ ไม่มีคำภาษาต่างประเทศค่ะ ตัวเลือกที่สอง มีคำยืมภาษาต่างประเทศ คือคำว่าพฤกษา คชา ภาชี เป็นคำยืมจากภาษาบาลีสันสกฤตค่ะ ตัวเลือกที่สาม บุหงา ราชสีห์ก็เป็นคำยืมภาษาบาลีสันสกฤตค่ะ ในตัวเลือกที่สี่ จันทร์และอัมพร ก็เป็นคำยืมจากภาษาบาลีสันสกฤตเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ ตอบกันถูกต้องไหมคะ เราก็ได้ไปลองฝึกทำข้อสอบ O-NET วิชาภาษาไทยกันมาแล้วนะคะ และตอนนี้ครูปูก็จะพาน้องๆ ไปรู้จักอาหารจานหลักคู่เมืองสุโขทัย นั่นก็คือข้าวเปิ๊บค่ะ เราจะไปดูด้วยกันในรายการที่นี่บ้านเราค่ะ
ยายขอถามหน่อยเถอะถ้าถามอะไรก็ถาม ไล่บนไล่บนหม้อไล่บนนี่ ไปไม่ใส่รองเท้า และที่โคลนจริงจังอะ
เรากำลังมุ่งหน้าขึ้นไปทางทิศเหนือสุดของสุโขทัยกันนะคะ เพราะข้าวเปิ๊บหรือที่มีการตั้งชื่อภายหลังว่าก๋วยเตี๋ยวพระร่วง ต้องมาที่อำเภอศรีสัชนาลัย เราเดินทางไปยังหมู่บ้านห้วยตม ตำบลบ้านตึก ซึ่งอยู่ห่างจากอุตรดิตถ์เพียง สิบเอ็ด กิโลเมตร คนบ้านห้วยตมพูดภาษาคำเมือง ซึ่งคล้ายกับอีกหลายๆหมู่บ้านของตำบลบ้านตึก ที่ใช้ภาษาคำเมืองเป็นภาษาถิ่น
มือกันดูในกล้องหันกับหัว อืม ไม่ได้ล้ำ
รากเหง้าของคนตำบลบ้านตึกส่วนหนึ่งเป็นคนท้องถิ่นเดิม ซึ่งมีชุมชนเก่าแก่คือชุมชนเมืองด้ง ดังปรากฏในเอกสารจดหมายเหตุพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ระบุถึงการก่อตั้งเมืองด้งเมื่อ ห้าร้อย กว่าปีก่อน โดยเจ้าเมืองผู้ครองนครลำปาง คือเจ้าหมื่นด้ง ได้มาตั้งกองกำลังควบคุมเมืองเฉลียง หรือเมืองศรีสัชนาลัยยาวนานถึง สี่ ปี จนกองกำลังที่นำมาส่วนหนึ่งตั้งรกรากอาศัยอยู่ที่นี่ และอีกส่วนหนึ่งมาจากคนในพื้นที่ใกล้เคียงเช่นเมืองลับแลอุตรดิตถ์
แม่เป็นคนลับแลค่ะ แต่ย้ายมาอยู่ที่สุโขทัยเนี่ยค่ะ ฝั่งนี้ เปิ่นเคยทำมันเนาะอาชีพเปิ่น ก็เลยทิ้งบ่ได้ก็เลยทำก็คือฝั่งนู่นอ่ะ เขาจะทำกันแทบทุกบ้านนะคะฝั่งลับแลค่ะ แต่คนฝั่งลับแลก็แถวนี้เขาจะว่า ข้าวพันผัก แต่ถ้าเลยจากนี่ไปก็จะเป็นข้าวเปิบ หรือว่าก๋วยเตี๋ยวพะลวงอะค่ะ มันก็คือเหมือนอาหารเหมือนกัน แต่มีหลายชื่อ
ที่หมู่บ้านห้วยตมแทบทุกครัวเรือนล้วนทำข้าวเปิ๊บเป็นกันค่ะ
เออนั่นน่ะอิ่มแล้ว
เขาทำกันแทบทุกบ้านไง เขาเขาสืบทอดกันไง อาหารจะอีก็ กินลูกหลานกลับมาจากต่างจังหวัด เทศกาล อ่ะจะจอบทำกัน แล้วเวลาว่างกับพี่น้องมาเที่ยวหาญาติตั้งอื่นมาแอวกะกะทำมานี่สู้ก็คืออาหารอาหารหลักของที่นี่
ส่วนมากแต่ก่อนไม่ได้แบบ
เขาปั้นได้
เขาพันธรรมดา
ค่ะ ปั้นพักธรรมดาเนี่ย
พันธรรมดา
แล้วก็พันธรรมดานี่
มาดูกันค่ะว่าข้าวเปิ๊บหรือข้าวพันผักมีกันกี่แบบ และเขามีวิธีการทำอย่างไรบ้าง
ถ้าเรามีข้าวพันธรรมดาปุ๊บเราจะทำได้หลายอย่าง มีแป้งมีข้าวพันธรรมดาแล้ว ใส่ผัก ก็เป็นข้าวปั้นผัก การเรียนรู้คือประสบเห็นแม่ทำเห็นเนี่ยมันก็คือทำได้ไปได้ในตัวค่ะ ค่ะ ก็เห็นคือประสบการณ์ที่ว่าเห็นพ่อแม่ทำอะค่ะอย่างปีปีเห็นแม่ทำปีก็ทำเติมเขา บ่มีว่าสอนแบบก็มีสอนบ้างว่าเวลาทำอย่างอี้บ่ใจนะอย่างเงี้ย ก็คืออย่างลูกปีหรือกับลูกสาวหั่นก็ จะทำเหมือนเปีย ดูแม่แล้วก็ทำเหมือนกัน
ทำเป็นแล้วนะจ๊ะ
ค่ะค่ะ อย่างละออนแถวบ้านทุกคนกับแม่เขาเวลามากะเทศกาลเขาก็ทำกินก็ทำเป็นกันทุกคนค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ หลังจากดูรายการที่นี่บ้านเรา เราก็ได้ไปรู้จักข้าวเปิ๊บ หรือมีอีกหนึ่งชื่อที่เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวพระร่วง ที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยกันมาแล้วนะคะ และในตอนนี้ครูปูก็อยากจะชวนน้องๆ มาฝึกเขียนและใช้คำไทยให้ถูกต้องในข้อความนี้ค่ะ เมืองด้งเป็นชุมชนเก่าแก่ที่ปรากฏในเอกสารจดหมายเหตุ อีกครั้งนะคะเมืองด้งเป็นชุมชนเก่าแก่ที่ปรากฏในเอกสารจดหมายเหตุ น้องๆ คะ เขียนสะกดอย่างไรคะ คำแรกคำว่าปรากฏ กด เขียนสะกดอย่างไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบก็คือกอไก่ตอปะตักค่ะ คำที่สอง เอกสาร สาร เขียนสะกดอย่างไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบก็คือสอเสือ สระอา รอเรือค่ะ และคำที่สาม จดหมายเหตุ เหตุ เขียนสะกดอย่างไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบก็คือ สระเอ หอหีบ ตอเต่าสระอุค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ เติมกันถูกต้องไหมคะ เมื่อเรารู้วิธีการเขียนสะกดที่ถูกต้องแล้ว เรามาดูความหมายของแต่ละคำด้วยกันเลยค่ะ คำแรกคำว่าปรากฏมีความหมายว่าสำแดงออกมาให้เห็นคำที่สองคำว่าเอกสารมีความหมายว่าหนังสือที่เป็นหลักฐานค่ะและคำที่สามคำว่าจดหมายเหตุมีความหมายว่าหนังสือที่บอกข่าวคราวหรือบันทึกเหตุการณ์ต่างๆค่ะน้องๆคะเมื่อเรารู้ความหมายแล้วอย่าลืมนำไปใช้ให้ถูกต้องนะคะ น้องๆ คะวันนี้เราก็ได้ไปเรียนรู้ภาษาไทยผ่านเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับจังหวัดสุโขทัยกันมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าภาษาไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหนังสือหรือในห้องเรียนเท่านั้น แต่ภาษาไทยอยู่รอบๆตัวเราค่ะ มาเรียนรู้และเก่งภาษาไทยไปด้วยกันในรายการภาษาไทยไม่จำกัด พบกับครูปูได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ